ครับ กับสวัสดี ช่วงแรกของวันที่ 3 ตุลาคม พ.ศ. 2566กับสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กับสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเลและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 ครับพี่น้องครับ นี่ครับที่มาเปิดแบงงัวเลยครับพี่น้องครับ นี่เป็นแม่ไทยกลางลูกผสมบามันครับพี่น้องครับสวยๆสดๆลูกตัวที่2นะครับพี่น้องครับแม่130บวกไป535บวกลบ2ครับพี่น้องครับลูกสาวอยู่4 เดือนบวกแม่รุ่นท้องนะครับพี่น้องครับ เพราะว่ามีพ่อพันธุ์ บามันอยู่ในคอกเพิ่นครับทั้งนั้นทั้งนี้ ทั้งผมผู้บอกอยู่นี่ก็บ่รู้ว่ามันท้องจริงหรือบ่ท้องหรือเสื่องไปหรือบ่เสื่องครับพี่น้องครับเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องครับเป็นข้อสันนิษฐานแต่ว่าเพิ่นมีพ่อพันธุ์อยู่ในหันนี้ลีครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่สดๆครับพี่น้องครับ ราคา 25,000 นะครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแม่ลูกเมียสดๆนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 0652076884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชิบเฮครับมากะจงโทรมาซื้อครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรีบอมีมาจำด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับกฎกติกาของทางข้อกับเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษตมกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับมังยลีกะจงโทรมาเบอร์ที่ผมให้ไว้ครับพี่น้องครับ นี่ครับเชียงทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องครับ ผูกล่ามได้นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับพี่น้องครับ มึงครับพี่น้องครับ มาพร้อมครับแม่นี่ครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่135บวกลบ2ครับ งัวบดครบเครื่องนะครับผสมโตได้3 มือนี่ครับพี่น้องครับ เครื่องละพันครับพี่น้องครับ ครับตัวลูกสาวเพิ่นกับโบดครบเครื่องครับตัวแม่กับโบดครบเครื่องครับ สำหรับคมนี้ก็เอาไป 25,000 บาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ บัดนี้ถ้ายก2คมนี้ใส่กันครับพี่น้องครับคิดในราคาสุดคุ้มครับเอาไปในราคา 45,000 บาทนะครับพี่น้องครับถ้ายกด้วยครับพี่น้องครับถ้าแยกก็ย่างที่ราคาน้ำเลี้ยนไปครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็ เน้นเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่าคอมเมนต์มากก็บ่ค่อยได้ตอบไปไหนครับพี่น้องครับพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับ ถ้าแม่นสมัยตะกี้ก็บ่ได้หรอกครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้า บ่ไก่แถมหยามันหนึ่งนะครับเดี๋ยวไม้ไทยที่แบกไปส่งครับไม้ไทยสวัสดี FC นะครับไม้ไทยครับ นี่ครับ แบกหยาอยากได้เมียพะนะครับพี่น้อง หลังจากเลิกยาเสพติดมาได้ ระยะ 3-4 เดือนที่มาทำงานกับผมบัดนี้ว่าอยากได้เมียพะนะ ก็สิได้บอกเฒ่าแก่ดีไปหาเมียให้อยู่ครับพี่น้องครับเริ่มมีผู้สาวแล้วครับ ผู้สาวทั้งสะแบงดอนแตงเพิ่นอำเภอเกษตรวิสัยแต่เพิ่นก็บ่ได้ปรากฏตัวหรอกครับพี่น้องครับ นี่เริ่มมีผู้สาวแล้วจะว่าไผสิตัวไผได้อครับระวังไม้ไทยกับผู้สาวครับพี่น้องครับ ครับหันเข้ามาเลี้ยงงัวเลยครับพี่น้องครับ เปิดเป็นชุดเป็นชุดให้เราครับพี่น้องครับเลี้ยงไง ทนแดดทนโลกทนฝนครับพี่น้องครับส่งทั่วประเทศได้ครับนอกเหนือจาก200กิโลก็โทรมาคุยกันครับพี่น้องครับ ถ้ามันบ่ไกลกันน่าเกลียดก็ยุ่นยวนกันไปถ้ามันไกลกันก็ซอยค่าน้ำมันเด้อครับพี่น้องครับ เพราะว่าเห็นใจ ทั้งผู้ขายน้ำครับทั้งผู้ขายก็เห็นใจผู้ซื้อครับพี่น้องครับเห็นเป็นงวดถือที่สุดได้อครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่อง YouTube Ucพระโคซิ่ง101ฝากติดตามผลงานของช่องเฮาน้ำครับพี่น้องครับฝากอุดหนุนผลงานของเฮาน้ำครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก การขายงัวแล้วทางเฮาก็ยังบริการรถรับจ้างนะครับพี่น้องครับตลอด24ชั่วโมงเคลื่อนย้ายสัตว์เลี้ยงและบริการรถรับจ้างทั่วไปครับพี่น้องครับ ราคาเป็นมิตรครับ บริการดุจญาติมิตรครับพี่น้องครับโทรมาได้24ชั่วโมงนะครับเลี้ยงรถรับจ้างกับเลี้ยงงัวครับพี่น้องครับถ้าเลี้ยงยืมเงินนี่บ่ได้นะครับแม้กระทั่งไม้ไทยโทรมาผมก็บ่รับครับเพราะว่าหูจักว่าเราสิยืมเงินเราโทรนำๆครับพี่น้องครับครับสวัสดี FC อีกรอบครับพี่ไม้ไทย ครับลาไปอาญาก่อนครับพี่น้อง ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ